แค่ความหวังดี ไม่คิดว่าจะกลายเป็นภัยถึงชีวิต คุณออโต้ได้มาเล่าเรื่องราวของน้องน้ำให้ฟัง ระหว่างที่น้องน้ำนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ยายสาที่ใครๆในหมู่บ้านก็ต้องรู้จัก เดินเข้ามาขอน้ำกิน ความที่น้องน้ำเป็นเด็กใจดี เลยเอาน้ำมาให้ยาย จู่ๆยายก็พูดมาว่า เป็นคนดีจัง น่าเอาไปอยู่ด้วย หลังจากผ่านวันนั้นไป ชีวิตของน้องน้ำก็ไม่สงบสุขอีกเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามฟังกันได้ใน EP นี้เรื่องยายสา
ในช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นช่วงหน้าหนาวเหมือนตอนนี้เลยน้องน้ำบอกว่าน้องเนี่ยเขาอาศัยอยู่จังหวัดภาคอีสานแห่งหนึ่งฮะที่ค่อนข้างที่จะชนบทมาก
ครับ
ทุกๆวันเนี่ยน้องเขาจะตามพ่อกับน้องสาวเนี่ยไปสวนทุกวันครับผมแต่เนื่องด้วยอาทิตย์นั้นน่ะน้องเขาไม่สบาย น้องเขาบอกว่าเขาไม่สบายประมาณสักอาทิตย์กว่าๆฮะ
อืม ค่ะ
จนวันที่เขาเริ่มจะหายดีอ่ะเขาเดินลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะมาดูบรรยากาศฮะไม่ได้ออกไปนอกบ้านนานมาก
อืม
ในช่วงประมาณสัก6 โมงภาคอีสานเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมืดแหละในช่วงเวลานั้นแม่ทำกับข้าวอยู่ฮะน้องเขาก็เลยไปเดินนั่งอยู่ที่ชานบ้านพอน้องเขานั่งอยู่ตรงหน้าบ้านฮะ สักพักหนึ่งฮะห่างตาของน้องครับผมเขาเจอยายคนหนึ่งกำลังจะเดิน ออกมาจากปากซอยฮะ กำลังจะผ่านหน้าบ้าน พอเขาเห็นร่างของผู้หญิงคนนี้เขารู้ดีว่าคนนี้ยายสาแต่ถามว่าน้องสนิทไหมน้องไม่ได้สนิทเลยฮะก็พอรู้จักมักจีว่าเป็นคนในละแวกบ้าน
อืม
เขากำลังจะเดินเหมือนจะเดินไปเที่ยวไปเล่นกับบ้านหลังที่เป็นเพื่อนของเขาฮะน้องเขาก็ไม่ได้คิดอะไร น้องเขาก็หันทำนู่นทำนี่อยู่ฮะสักพักหนึ่งฮะยายสาฮะเขามายืนอยู่ตรงบ้านแล้วก็มาเรียกว่าหลานเอ้ยขอน้ำกินหน่อย น้องน้ำพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บด้วยความที่เป็นคนดีฮะ จ้าจ้าก็เลยวิ่งไปเอาน้ำให้ฮะแล้วก็เดินเอาน้ำแก้วน้ำเนี่ยยื่นให้ยายคนนี้ครับผมแต่ในตอนนั้นฮะ น้องเขารู้สึกแปลกๆมากยายทำท่ายิ้มแปลกๆใส่น้องครับผมพอยื่นน้ำไปเนี่ยฮะจากที่จับแก้วปุ๊บเนี่ยเขาลูบแขนลูบตัวของน้องฮะ
อืม
แล้วก็ชมน้องน้ำว่าเป็นคนดีจัง อยากเอาไปอยู่ด้วย
อืม
แต่ในช่วงเวลานั้นน้องน้ำไม่ได้คิดอะไรฮะนึกว่ายายพูดหยอกก็ได้บอกจ้าจะให้ไปไหนล่ะ เดี๋ยวหนูไปด้วยก็พูดหยอกล้อกันตามภาษาเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยครับ แล้วสักพักฮะแม่ก็เลยตะโกนเรียกเข้ามาฮะว่าน้ำกินข้าวได้แล้ว แล้วยายก็บอกว่า เดี๋ยวเราเจอกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ยายยื่นน้ำ แก้วน้ำคืนให้น้องน้ำเนี่ยครับผมพอยื่นแก้วน้ำเสร็จปุ๊บเหมือนตอนนั้นน้องเขาบอกว่าพอหนูเลี้ยว หันกลับไปมองแม่แล้วหันกลับมายายหายไปครับผมตัวน้องน้ำก็เลยเดินกลับไปแล้วก็แม่ก็เลยถามว่าเมื่อกี้คุยกับใครเพราะคุยเสียงดังมาก น้องน้ำก็บอกว่าคุยกับยายสาแม่แต่พอบอกกับแม่ไปว่าพูดกับยายสาแม่มีสีหน้าแปลกๆเหมือนตกใจฮะแล้วก็บอกว่าเออน้ำรีบๆกินข้าวกินยาแล้วก็รีบๆขึ้นไปนอนดีกว่าไม่ต้องรอกินข้าวกับน้องกับแม่พ่อหรอก น้องน้ำก็โอเคก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยฮะแล้วก็กินยา ตัวเองก็เลยขอตัวขึ้นไปนอน ชั้นบนครับผมในคืนนั้นน่ะน้องเขาบอกว่าประมาณสัก 2-3 ทุ่มฮะด้วยความที่เพลียด้วยฤทธิ์ของยาฮะแต่เขาเป็นคนที่ถ้าใครเดินขึ้นห้องเปิดประตูออกมาเนี่ยสะกิดเสียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็จะตื่นละ
อืม
น้องเขาบอกว่าน้องกางมุ้งแล้วก็นอนอยู่ฮะช่วงประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆเขาได้ยินเสียงคนเปิดประตู หางตาก็เลยมองออกไปข้างนอกดูฮะเพราะว่ามันมีแสงไฟที่เขาเปิดประตูหน้าต่างอยู่ในช่วงจังหวะนั้นน่ะ ร่างที่เดินเข้ามาน่ะสังเกตได้ว่าเป็นแม่ของตัวเอง ก็เลยนึกว่าแม่อาจมาดูอาการไข้ของตัวเองก็ได้ฮะก็เลยไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็เลยเหมือนจะผล็อยหลับฮะแต่สักพักค่ะพี่เจมพี่แนน
ค่ะ
ความรู้สึกตอนที่น้องเหมือนจะหลับตาเพื่อที่จะงีบเนี่ยฮะ มันมีอะไรเหนียวๆอ่ะโดนหน้า น้องเขาก็เลยตื่นดูว่ามันคืออะไร สิ่งที่น้องน้ำเจอก็คือ มันเป็นร่างของแม่ตัวเองฮะเอาลิ้นเลียหน้าอยู่ครับผม
อืม
ตอนนั้นน้องตกใจมากฮะ แต่มันเหมือนว่าร่างเหมือนขยับตัวไม่ได้อะแต่เสียงที่แม่พูดว่า พูดกับน้องในช่วงเวลานั้นบอกว่าเป็นภาษาอีสานว่าเป็นตาแซบเนาะอยากกินอยากกินอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
จนน้องรวบรวมความกล้าฮะแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็กรีดร้องเสียงดังเรียกพ่อเรียกแม่หางตาน้องเขามองร่างของผู้หญิงนี้ที่เป็นแม่นะฮะแต่สักพักเนี่ย มันกลับเป็นยายสาที่เอาน้ำไปให้กินเมื่อกี้เนี่ยครับผม
อา มาชิมเสียแล้วบอกว่าอยากเอาไปอยู่ด้วย
ใช่แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่พ่อกับแม่วิ่งขึ้นมาฮะว่าน้ำเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยฮะ ตอนนั้นน้องเขามั่นใจฮะสิ่งที่เขาเห็นคือยายสาเนี่ยเหมือนเขา กระโดดออกไปประตูหน้าต่างฮะแล้วน้องก็เหมือนว่าเขานอนอยู่ตรงเตียงแล้วเขามองดูร่างเนี่ยฮะ มันเป็นเสียงซวบซาบที่วิ่งไปในทุ่งนาครับผม พอพ่อกับแม่มาปุ๊บน้องเขาก็วิ่งเข้าไปกอดแม่ฮะแล้วก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟัง ตอนนั้นสีหน้าแม่คือตกใจมากฮะเหมือนจะพูดอะไรก็ไม่พูดฮะก็เลยไปตามเอายายข้างบ้านที่เขาเป็นเหมือนหมอธรรมฮะก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คุณยายฟังยายก็มาผูกข้อต่อแขนฮะแล้วก็เหมือนเรียกขวัญฮะให้กับน้อง
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่พูดเรื่องราวว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับผมจนเวลาผ่านไปประมาณสัก2 วันฮะ น้องน้ำบอกว่า อาการไข้มันเริ่มจะหายดีฮะ จนวันที่จะไปเรียนหนังสือเนี่ยแม่ก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างน้ำหายดีหรือยังน้องน้ำก็ว่าเอ้ยหายดีแล้วแม่ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ แต่น้องสาวที่นอนด้วยกันฮะกลับบอกกับ แม่ว่าไม่ใช่ไอ้น้ำอ่ะตอนคืนน่ะ อยู่ดีมันก็มานั่งยองๆแล้วก็มองน้องหนูแบบแปลกๆอ่ะ
อืม
มันเหมือนว่าน้ำไม่เป็นตัวของน้ำฮะในช่วงเวลานั้นแต่น้ำบอกว่าน้ำไม่เคยจำอะไรไม่ได้เลยฮะ
ไม่รู้ตัวเออ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
จนเวลาผ่านไปฮะน้องเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีครั้งหนึ่งฮะข้างบ้านน่ะมันมีเหมือนว่า เขาไล่ผีตัวเองก็เลยอยากไปดูเขาก็เลยชวนน้องสาวมาไปดูก็ในช่วงเวลานั้นก็เหมือนมีทั้งหมอธรรมที่กำลังไล่ผีตัวนี้อยู่ฮะแต่น้องน้ำอ่ะพอมองเลยถัดเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับผมเขาเห็นว่ามันเป็นยายสา
ค่ะ
ที่กำลังนั่งแทะกินอะไรสักอย่างฮะ แต่พอตัวเองตกใจแล้วก็บอกให้น้องสาวฟังฮะ
อืม
มันไม่มีใครเห็น แล้วแกตกใจมากน้องเขาตกใจมากคือเขากำลังจะวิ่งฮะอยู่ดีฮะยายสามันวิ่งมาจับแขนแล้วก็บอกว่าไปอยู่กับยายแล้วน้องก็หมดสติไปครับผม น้องน้ำมาได้สติอีกทีคือตอนนี้พ่อกับแม่พามาที่วัดฮะมาหาหลวงตา ก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างฮะให้หลวงตาฟัง และก็เป็นครั้งแรกที่น้องน้ำรู้ว่า ยายสาเนี่ยเขาเป็นใคร คือยายสาเนี่ยผมต้องพูดเกริ่นก่อนนะครับพี่เจมส์พี่แนนคือยายสานี่เป็นคน
ค่ะ
คล้ายๆหมอธรรมที่ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยฮะเราเล่นวิชา
อืม
แล้ววิชาเข้าตัวแล้วคนในหมู่บ้านเชื่อว่าแก โดนผีปอบสิง
อืม
วันที่น้องน้ำเห็นว่ายายสาเดินออกมาน่ะคือตัวยายสาน่ะคือป่วยติดเตียงอยู่นะครับผม
เอ้า
แต่มันเหมือนว่าก็ยังมีคนเจอแกเห็นแกเดินออกไปออกมา
เป็นร่างแยกเหรอ
ข้างนอก ถูกต้องใช่ฮะ แล้วบังเอิญแจ็คพอตก็คือเขามาถูกตาต้องใจน้องน้ำ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนมาทำหมายไว้ฮะพี่เจมส์พี่แนน
อื ม
แล้วดันไปตบปากรับคำกับเขาว่าเอาจะแล้วจะไปไหนล่ะจะให้ไปไหนได้สิ
ทำให้เขารับปากไปแล้ว
ใช่
ที่เขาบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับก็คือ
ก็เลย มาเลียหน้าสักหนึ่งที
ครับผมแล้วก็พอหลวงตาแกก็ทำพิธีเหมือนกันแก้ไว้ให้แล้วก็ให้น้องเนี่ยฮะห้อยตะกรุดกับท้าวเวสสุวรรณติดตัวตลอดเวลาครับผม
อืมแล้วช่วยไหมอ่ะ
เพราะมัน ก็น้องเขาบอกว่า นับจากวันนั้นเป็นต้นมาฮะน้องเขายังเจอยายคนนี้อยู่นะครับผมแต่เข้ามาทำร้ายหรือเข้ามาใกล้น้องไม่ได้
อื
อืม
มแล้ว
จวบจน
กัน
อาการตอนดึกๆยังเป็นไหม
ครับ ก็คือ ทุกวันพระวันโกนฮะมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่น้องเขาเล่าให้ฟัง คือบ้านต่างจังหวัดเนี่ยน้องน้ำเขาจะเป็นคนที่เปิดประตูหน้าต่างไว้ครับ น้องเขาบอกว่ามันเจอช็อตหนึ่งพี่โต้คือมาเห็นยายสามานั่งยองๆตรงหลังคาแล้วมองเข้ามาครับผม
ค่ะ
แต่เขามาทำร้ายตัวน้องน้ำไม่ได้ฮะ
อืม
หลังคานี่คือหลังคาบ้านตรงข้ามเงี้ยเหรอ
จวบ หลังคาบ้านตัวเองฮะก็คือน้องเขาอยู่ชั้นบ้านต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ชั้นสองแต่มันจะมีหลังคา
อ่าฮะ
ที่เป็นชั้นล่าง
ครับ
อืม
แล้วเขามายืนมานั่งตรงหลังคาเนี่ยมามองน้องน้ำเนี่ย
อ๋อ
คือจน นับจากวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ยายคนนี้ก็ยังตามอยู่นะฮะแต่แค่เข้าไปใกล้ตัวน้องน้ำไม่ได้ครับพี่เกมพี่แนบ
และตัวร่างยายที่บอกว่าติดเตียงก็ยังมีชีวิตอยู่เหรอคะคุณออโต้
ล่าสุดที่น้องเขาเล่าให้ผมฟังว่าวันที่ไปทำพิธีได้ตะกรุดกับหลวงตานี่ใช่ไหมครับมันเป็นวันเดียวกันที่ยายสาเสียครับผม
อ๋อ
แต่อาจจะเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นผีที่อยู่ในร่างของยายสาก็ได้ที่ยังตามติดน้องน้ำจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อืม เพราะเขาก็มีร่างแยกมาตั้งแต่ร่างจริงยังอยู่แล้วเนาะ
อืม นี้เราก็
ใช่
อืมอืม
ต้องป้องกันไปเรื่อยๆจนกว่าวันที่เราพลาดเราก็โดนยายสา ทำร้ายสิ
หลวงตาบอกว่าถ้าน้องครบอายุ25ปีฮะทุกอย่างมันจะคลี่คลาย
แล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่อะคุณออโต้
อ๋อ
ตอนที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยน้องจะครบ25พอดีครับพี่
อ๋อ
โอ
เจมส์
้
เราได้ไม่งั้นต้องทุกข์ไปอีกนานเลย
ฮะ
โชคดีนะที่มาเล่าตอนที่อีกนิดนึงก็จะพ้นแล้ว
มีวันเดือนปีเกิดไหม
เพราะว่า เพราะว่าถ้ามาเล่าตอนที่สมมติเหลืออีกสักแบบ7-8 ปีอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็เป็นห่วงไปด้วยเลย
ลุ้นเลยอ่ะ
อังคารคลุมโปงพอดแคสต์